บอกไว้ก่อนนะครับวิดีโอนี้มีการพูดถึงเนื้อหาของมังงะ คิเมสึโนะไยบะนะครับ จนถึงตอนในปัจจุบันเลยนะครับใครที่ไม่ได้เป็น คนอ่านมังงะอย่ามาดูคลิปนี้นะครับปิดไปเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกคนนะครับ วิดีโอนี้เนื่องจากได้มีกระแสนะครับกระแสโซเชียลกระแสรุนแรงกระแสดราม่ามากมายนะครับหลังจากที่มังงะที่ดีที่สุดในโลกของเราได้ออกตอนที่สองร้อยไปซึ่ง <coughs> มันค่อนข้างจะดูเดือดกันเลยทีเดียวนะฮะกับในโลกอินเทอร์เน็ต นั่นก็คือเอาอย่างงี้เอางี้เอางี้ อ่าพูดถึงความรู้สึกหลังจากที่ผมได้ ได้เสพตอนที่สองร้อยไปนะครับความรู้สึกของผมก็คือผมรู้สึกว่ามัน ก็ก็ก็มันมันมันก็ไม่อะไรนี่ มันมันก็ปกติปะมันก็ธรรมดาอ่าคือในตอนนี้เนี่ยอาจารย์อาจารย์เคของเราเนี่ยได้ทำการฆาตกรรมตัวละครไปถึงสี่ตัวด้วยกันซึ่ง ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในซีรีส์นะครับที่ในตอนตอนเดียวตัวละครจะตายถึง สี่ตัวละครด้วยกันและเป็นตัวละครหลักที่ทุกๆคนหลงรักกันแน่นอน อ่ะสำหรับผมผมคิดว่ามันก็ปกติอ่ะก็ตัวละครเหล่านี้เขาก็ทำหน้าที่ของเขาได้สุดยอด นะครับทำทำได้สุดยอดทำได้เต็มที่ทำได้อย่างสมเกียรติอย่างอย่างที่บทบาทของพวกเขาเป็นนั่นก็คือต่อสู้กับมุซานมากี่ตอนอ่ะสิบกว่าตอนยี่สิบกว่าตอนได้มั้ง ซึ่ง เราก็รู้ๆก็อยู่นะว่ามุซานมัน โอ พี ขนาดไหนแล้วการที่ตัวละครของพวกเราเหล่านี้เนี่ยต่อสู้จนกระทั่งเอาชนะมุซานมาได้เนี่ยจุดจบของพวกเขามันก็เป็นอะไรที่ making sense แล้วล่ะครับอย่างที่มันควรจะเป็นผม ตอนอ่านผมไม่ได้รู้สึกเสียใจร้องไห้ซาบซึ้ง แบบระดับที่แบบน้ำแตกกันมากมายนะเพราะผมรู้สึกว่าเพราะในใจผมก็รู้อยู่แล้วล่ะว่าว่าตัวละครเหล่านี้ เขาต้องตายแน่นอนโดยจุดที่ทุกๆคนน่าจะน่าจะอารมณ์ขึ้นกันอย่างหนักก็คือตัวของพระเอกของเรา ทันจิโร่ได้จากเราไปนะครับ ซึ่งมันก็ยังไม่มีอะไร confirm ยืนยันฟันธงแน่นอนว่าทันจิโร่ตายจริงๆ ถึงแม้จะ ชีพจรไม่มีลมหายใจไม่มีแต่อย่างที่เรารู้ๆครับว่านี่มันแนว supernatural อะไรก็เกิดขึ้นได้ ก็อย่าไปพึ่งอ่า <laughs> อะไรกันมากมายเลยครับกับ กับ กับตัวของอาจารย์เราดูรอดูกันในตอนที่สองร้อยหนึ่งดีกว่านะว่าทันจิโร่จะจากไปจริงๆหรือเปล่าหรือว่าจะมีอะไรที่ ทำให้เขากลับมาได้ ซึ่งเอาจริงๆ ส่วนตัวผมนะผมอยากให้ทันจิโร่จากไปเลยจะดีสักกว่านะครับเพราะมันจะทำให้เนื้อเรื่อง ดูซีเรียสจริงจังดูมี Impact กับคนอ่านมาก ขึ้นนะครับอันนี้เป็นส่วนของความคิดของผมแต่ความคิดของคนอื่นๆที่ไม่ใช่ตัวผมแล้วเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะ กับตัวอาจารย์กันพอสมควรนะครับถึง บางคนก็พูดพูดทำนองว่าแบบจะจับจะจับอาจารย์เคไปปิ้งไปย่างจะฆ่าอาจารย์เคจะหั่นอาจารย์เคอะไรบ้างบางคนนี่ถึงกับขั้นจะตามล่าถึงบ้านอาจารย์เคเลยนะซึ่ง ผมคิดว่าโอเคเราโกรธเรา เราแบบหืมอาจารย์ทำไมทำอย่างนี้อาจารย์เอาจริงดิ เราเราอะไรอย่างนี้ได้ครับแต่ว่าให้มันขอบเขตอย่าไปอย่าไปกันมากมายถึงกับขั้นทำให้ตัวอาจารย์เขาต้องรู้สึกไม่ดีเลยนะเราอ่านครับเราอ่านมังงะเราก็ต้องมีความรู้สึกแยกแยะวิเคราะห์ได้ว่าอะไรเป็นอะไรนะ ซึ่งเนื้อเรื่องอ่ะมันมาจบตรงนี้ผมคิดว่ามันก็โอเคแล้วนะซึ่งคุณคิดดูดิสู้กับมุซานมาเป็นยี่สิบตอนอ่ะจะให้ตัวละครเขาแบบจบแบบ happy ending ทุกคนมีชีวิตรอดหมดอย่างน้อยตายสักสองคนมันก็ไม่ มันก็ making nonsense ปะ ผมคิดว่านี่แหละเป็นจุดจบที่ดีแล้วครับเป็นจุดจบที่เหมาะสมแล้วสำหรับเรื่องนี้ไอ้พวกที่แบบก้าวร้าว <coughs> พูดจาเสียหายหายกับตัวอาจารย์เนี่ยผมคิดว่าคนเหล่านี้มักจะเป็น เด็กกระโปรงนะครับ <laughs> เป็นบุคคลที่ไม่มีความรู้สึก วิเคราะห์แยกแยะคอวยอะไรได้เลย นะนี่ก็เป็นทั้งหมดที่ผมอยากจะพูดถึงกระแสในในในช่วงนี้หลังจากตอนที่สองร้อยออกมาก็ขอให้กำลังใจอาจารย์เคด้วยนะครับอาจารย์ โคโยฮารุโกโตเกะ ใช่ไหมถูกผมเรียกถูกใช่ไหมครับขอให้กำลังใจอาจารย์นะฮะอาจารย์ทำได้ดีมากอาจารย์ทำมาถึงจุดนี้ผมคิดว่าอาจารย์ สุดยอดละมันมันเป็นอะไรที่ deserve แล้วสำหรับมังงะเรื่องนี้ สู้ต่อไปครับอาจารย์ เนื้อเรื่องบทของมุซานจะจบแค่นี้หรือเปล่าเราก็รอดูกันต่อไปในตอนที่สองร้อยขึ้นขึ้นไปนะครับผมคิดว่ามุซานไม่น่าจะมาตายง่อยๆแค่นี้หรอกนะครับนะเรายังไม่เห็น flashback มุซานเลยมุซานต้องมี flashback ดิ มันจะไม่มีได้ยังไงแล้วแล้วไอ้ปมที่มุซานกลายร่างเป็นผู้หญิงแล้วก็กลายร่างเป็นเด็กแล้วก็กลายร่างเป็นไมเคิลแจ็คสันและและอาศัยร่วมกับมนุษย์มีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่คลายเลยนะครับมุซานเขาเขามีจุดประสงค์อะไรหรือเปล่า ที่จะต้องทำแบบนั้นที่จะต้องแฝงตัวอยู่กับมนุษย์ในรูปแบบนั้นๆด้วย อันนี้เนี่ยผมคิดว่า เรื่องยังไม่ได้เอาขึ้นมาขยายความเลยมันควรจะมี บทของมุซานมากกว่านี้นะครับเราก็ยังฟันธงไม่ได้ว่าคิมิสึโนะไยบะจะจบจะจบ กับที่สองร้อยตอนแค่นี้เองหรอ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับอย่าเพิ่งแฟนๆที่หัวร้อนอ่ะมึงใจเย็นๆกันหน่อยเดมึงหัดคอวยอกันบ้าง นะ พวกคุณพวกคุณอย่าพูดอะไรให้มันสนุกปากกันมากมายเลยนะครับ ผมรู้ว่าคุณคะนองปากครับจากความหัวร้อนแต่ให้มันมีขอบเขตและมารยาทบ้าง นะฮะก็จบกันไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับกระแส คิมิสึโนะไยบะตอนที่สองร้อยมังงะที่ดีที่สุดในโลกของเราห้ามห้ามโดยเด็ดขาดห้ามใครแตะต้องโดยเด็ดขาดนะครับกับมังงะเรื่องนี้ <laughs> เอาละครับสวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกคน